신호기 반경 내에서 괴물들이 이동 중입니다.
คันสุ
어 려. 스타디움 방향입니다.
อยู่ระยองค่ะ
동찬아,
ไฮ
스타디움까지 얼마나 걸리?
สวัสดีค่ะ
십오 분 걸리.
ห้านาที
차 돌려. 스타디움에서 최대한 모아진다. 도망가니까.
อะไรนะ อะไรนะ อืม เราจะออกไปไหนอะ เราจะออกไปไหนอะคะ หืม พี่น็อตยังอยู่หรือเปล่า หืม ห้องนี้มีแรงดึงดูด พี่น็อตออกไปแล้วเหรอคะ อยู่ โอเค ทำมือโอเคไม่ได้
준비돼.
คิดถึงราศี เห็นเงียบเห็นไม่พิมพ์อะไร ก็เลยถามหาเฉย ถามไม่ได้เหรอ
상대 안 그러 면 탱크에 기름 있어도 안 나.
หาพี่น็อต
상관없어. 기름 넣어놓은 거 아니야. 진호야, 가서 움직여. 너 실력 발휘 좀 해야겠다.
ลงมาได้เลย ตั้งใจฟังละครอยู่ <laughs> ละครที่หนูดูอะเหรอ
준비돼.
ฮะ สวัสดีค่ะพี่สุรัตน์ ใช โอเคเลย Sweet Home ค่ะ ซีรีส์ เกาหลี เหมือนใช่ไหม ติงนิ่งติงนิ่ง Hi อันนี้ก็ยังไม่สบายนะ สบายมันต้องมากกว่านี้ เห็นวีเจ หน้าตาจริงจัง <laughs> กำลังเข้มข้นเลยพี่นอต กำลัง เข้มข้นสุดๆยังยังยัง Please stand
저기 안 들어오면 탱크 에 기 름 있어도 안 나옵니다.
give me one hundred.
상관없어. 기름 넣은 거 아니야. 진호야, 아까 어디가? 너 실력 발휘좀 해야겠다.
เธอจะสบายกว่าทุกคนในนี้คง ตั้งใจดูละครขนาดที่สุดแล้วเนี่ยหนูกอประมาณสิบรอบแล้วเนี่ย พอไลฟ์ไปด้วยดูด้วยต้องกออยู่ตลอด แล้วพี่คูโรหายไปไหน ให้หนูไลฟ์เวลานี้แล้วตัวเองหายไปไหน หน้าโดนตี
저 기 안 들어오면 탱크에 기름 있어도 안 나옵니다. 상관없어. 기름 넣어놓은 거 아니야.
เฮ้ย
진호야, 너 어디가? 너 실력 발휘좀 해야겠다.
อะไรวะขออีกที กินอ๋อ ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยพี่ตั้ม กินแต่ข้าวเที่ยงไปตอนบ่ายสาม บ่ายสอง บ่ายสองสี่สิบ อันนั้นข้าวเที่ยง เวลานี้ดีแล้วเหรอ เวลานี้ดีเหรอ มันก็ไม่ดึกไปใช่ไหม
저기 안 들어오면 탱크에 기름 있어도 안 나옵니다. 상관없어. 기름 넣어놓은 거 아니야.
จ้า งั้นเราไปกินข้าวเย็นกัน กินอะไรดีนะ อยากกินไก่ทอดอีกแล้ว โปรอะไรคะ อยากเล่น อยากเล่นอะไรคะ อยากเล่นอะไรลองบอกได้ หนูไม่รู้ว่าพี่ๆจะเล่นอะไรกัน Hi โอเคไหม ไม่ก็
저기 안 들어오면 탱크에 기름 있어도 안 나옵니다.
ร้อนจัด อ๋อปัดขวาอยู่นี่ว่ะ
상관없어. 기 름 넣어놓은 거 아니야.
ตลกว่ะ
진호야, 가서 눌러.
โปรในไลน์มีไหมครับ
너 실 력 발휘 해야겠다.
โปรในไลน์คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ ถามหาวันออกพรรษากับหนูเหรอ รอแป๊บ รอแป๊บรอบที่สิบ ที่จุดเดิม ใครอ่ะน่ารักจัง นั่นสิใครอ่ะฮะ ใครคะเนี่ย นิ่งสุดละ
저기 안 들어오면 탱크에 기름 있어도 안 나옵니다. 상관없어. 기름 넣어놓은 거 아니야.진 호야, 가서 눌러.
นางฟ้า
너 실력 발 휘 해.
น้องน่ารักมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ หลงทาง ดีแล้วหลงอยู่ในนี้แหละ ไม่ให้ออก ไม่ให้ออกแหละ อยากออกเจไปหาเธอ <laughs> จริงอ่ะป่ะจริงอ่ะป่ะพี่พี่ดึกเขาโหด ก็ไม่ขนาดนั้นอะทำไมโทรศัพท์หนูมันชอบร่วงลงมาหนูไม่เข้าใจเออทำไมมันชอบร่วงลงมาคะ
이미 돌려오고 있는 것 같은데? 됐어. 가자!
อยากให้เธอเป็นนางฟ้าในผมจังอะไรนะอืมพี่น้องหายไปไหน ขอบคุณครับไหนไลน์จะได้อะไรนะ ปั่นอยู่ โอเคค่ะทำไมมันชอบร่วงลงมาหรือมันเป็นที่มุมกล้องวะ
여러분들!
เออน่าจะเป็นที่มุมกล้องนะเฮ้ยขอบคุณค่ะ
이미 돌려오고 있는 것 같은데?
ขอบคุณค่ะ
가자!
ขอบคุณครับหนูไม่เห็นของขวัญอะต้องปัดมาฝั่งนี้ ต้นไม้มาลงแล้วฮัลโหล อุ้ยอ่านคอมไอ้นี่ไม่ทัน พิมพ์ไลน์ด้วยจะเปย์ โอ้ยพี่คุโรสวัสดีครับ เปย์มาก่อนเดี๋ยวส่งไลน์ให้ สวัสดีสบาย โอเคค่ะพี่น้อง พี่คุโรหนูมาเวลานี้แล้ว
이미 돌려오고 있는 것 같은 데?
ต้องปัดขวาไม่งั้นหนูอ่านไม่ทัน นิ่งจัง นิ่งจัด ถ้าได้เดี๋ยวมาเปย์ขอให้ได้ค่ะ ไอโฟนอะไรอ่ะ ดูไม่รู้เรื่อง หลอกลวงทั้งนั้นใช่ เซ็กซี่ thank you
이미 돌려오고 있는 것 같은데? 됐어. 가자!
เปย์มาก่อน Special day for you thank you ฝั่งนี้ดูอ้วนนะ สวยจัง ขอบคุณค่ะ อู้ thank you ขอบคุณครับ พอหนูปัดขวาหนูไม่เห็นของขวัญอะเสียใจ บางทีอยากเห็นของขวัญไง ถ้าอยู่ฝั่งนี้จะอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน ผมชอบค่ะ ชอบคนอะไรนะ อะไรนี่ ว่านี่
진화 준비해.
จินฮงเตรียมพร้อม พี่คูโรกินข้าวยังคะ
야, 뭐냐? 나가게 준비 안 했어? 전부 다 버려놓아.
พี่คูโรกินข้าวยัง